vespa สัญจรมาถึงสงขลาแล้วจ้า ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย สงขลา ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณสถานที่จากทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย สงขลา ที่ให้เราใช้สถานที่จัดกิจกรรมดีๆ ดูแลรถลูกค้าที่ได้การตอบรับเป็นอย่างดี โดยเจ้าหน้าที่ผู้ชำนาญการ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ SA และช่างบริการที่ผ่านการอบรม และได้รับรางวัลศูนย์บริการยอดเยี่ยมอันดับที่ 2 ของประเทศไทย มาบริการให้ถึงที่กันเลยทีเดียว จะเป็นงานเช็คระยะ เช็ครถทั่วไป เปลี่ยนยาง สามารถทำได้หมด ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปหาดใหญ่ รอบหน้าเราจะไปที่ไหนกันโปรดติดตาม Facebook vespa Hatyai ตัวจริง เรื่อง vespa